อื้อหือถ้าใครชอบอะไรใหญ่ๆ สวยๆ ครบเครื่องต้องไม่พลาดเรื่องนี้นะครับกับเธอคนนี้ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ และขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you สำหรับนานาที่โดเนทกันเข้ามา มา มาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับทุกท่าน เรื่องมันเกิดที่มินิมาร์ทแห่งนี้ ซึ่งนานาหลายคนที่เป็นคอ AV น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่กับมินิมาร์ทแห่งนี้ เพราะถ้าเรื่องใดมีเรื่องเกี่ยวกับมินิมาร์ทก็ต้องเป็นสถานที่แห่งนี้แหละนะครับ เรื่องของเราก็จะมีอยู่ว่าพระเอกของเรามาทำงานที่มินิมาร์ทแห่งนี้นะครับทำงานเป็นพนักงานขาย หรือเป็นแคชเชียร์อะไรประมาณนั้นนะครับ วันนี้หัวหน้าของพระเอกเนี่ยก็แนะนำสถานที่แนะนำวิธีการทำงานการเติมของในชั้นวางนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ในระหว่างที่แนะนำอยู่นั้นเว้ยพระเอกมันก็ตกใจมันเหลือบไปเห็นนางฟ้า ไม่ใช่ดินางเอกของเราซึ่งเธอทำงานที่นี่ก่อนพระเอกนะครับ เมื่อทั้งคู่มาสบตากันพระเอกก็ ถูกลูกศรกามเทพปักอกดังจึกทันทีเลยเพราะเธอแอบรักนางเอกเขาแล้วเว้ยซึ่งเธอก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมนางเอกทำงานอยู่แต่ด้านหลังร้านไม่เคยออกมาข้างนอกเลย วันหนึ่งพอมีโอกาสไว้ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังยืนทอดนักเก็ตด้วยกันอยู่นั้น พระเอกก็ได้ซักถามทันทีคือมันจู่โจมนะเพราะมันแอบปิ๊งนางเอกอยู่ มันก็สอบถามว่ารุ่นพี่ทำไมรุ่นพี่เนี่ยไม่ออกไปทำงานหน้าร้าน เพราะหน้าตาสวยๆอย่างรุ่นพี่เนี่ยทำงานหน้าร้านน่าจะดีนะเรียกลูกค้าได้ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะ จากนั้นนะครับนางเอกของเราก็เงียบครับไม่พูดไม่จาเธอยิ้มอย่างเดียวไอ้พระเอกของเราก็ชวนคุยชวนคุยตั้งนานนะครับตอนแรกคิดว่านางเอกจะเป็นใบ้ด้วยซ้ำไปคือพูดง่ายๆคือไม่ตอบอะถามอะไรไปก็ได้แต่ยิ้มพูดอะไรไปก็ได้แต่ยิ้มซึ่งพระเอกก็คือคนเราเนาะพอเหมือนพูดอยู่ฝ่ายเดียวก็รู้สึกถอดใจก็รู้สึกท้อนะครับพอนางเอกก็ได้แต่ยิ้มพระเอกก็เลยบอกว่างั้นไม่รบกวนรุ่นพี่แล้วผมทอดนักเก็ตต่อไปแล้วกันนะรุ่นพี่ก็ทำงานต่อไปซึ่งนั่นแหละครับนางเอกของเราก็ได้แต่มองและก็ได้แต่ยิ้มอย่างเดียว อยากรู้จังเลยทำไมเธอไม่พูดถ้าเป็นอย่างอื่นเธอจะร้องไหมนะ พอวันต่อมาทุกคนก็มาทำงานปกตินะครับนางเอกของเราก็ได้รับโทรศัพท์ปริศนาซึ่งนั่นแหละครับเป็นเสียงผู้ชายพอเธอวางสายไปเว้ยพระเอกมันแอบฟังอยู่มันก็วิ่งเข้ามาถามทันทีว่ารุ่นพี่สีหน้าเศร้าๆรุ่นพี่มีปัญหามีอะไรไหมมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าและที่สำคัญพระเอกแม่งชวนนางเอกเว้ยรุ่นพี่เลิกงานกี่โมงวันนี้หลังจากเลิกงานแล้วเราสองคนไปหาอะไรดื่มกันไหมอืมคือพูดง่ายๆมันจีบอะจีบนางเอกพยายามชวนนางเอกออกเดทนะครับแต่ผลที่ได้รับก็คือนางเอกของเราเธอปฏิเสธไว้เธอบอกว่าเธอไม่ไปดีกว่าอ่ะพูดได้แล้วเว้ยนึกว่าจะพูดไม่ได้เธอขออยู่คนเดียวดีกว่านะเธอไม่อยากไปไหนซึ่งพระเอกของเราก็ไม่รบกวนก็วิ่งไป วันต่อมาระหว่างที่พระเอกของเรากำลังนำขยะไปทิ้งที่หลังร้านเธอก็พบนางเอกของเรานะครับยืนคุยโทรศัพท์กับชายปริศนาอยู่คุยไปคุยมาคุยมาคุยไป ปั๊บมาโผล่ที่ร้านเหล้าทั้งคู่เลย ซึ่งตอนนี้นางเอกคนสวยของเราเธอก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้พระเอกฟังว่าเธอเป็นลูกไขเหล่าเต้ามาจากดาวแดนใดกำลังหนีอะไรอยู่ ซึ่งจริงๆนะครับนางเอกของเรากำลังหนีพวกโรคจิตที่ตามล่าเธออยู่ ซึ่งก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกนะ ไม่พูดถึงไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเรา ซึ่งพระเอกก็แนะนำว่าให้เธอเนี่ยไปแจ้งความ และนางเอกก็เริ่มรู้สึกดีแล้วว่าเฮ้ยพระเอกเนี่ยปกป้องเธอได้ จากนั้นทั้งคู่ก็ทำอะไรครับ ก็เดินไปเดินมาแหมได้ feel ควงแขนเป็นแฟนประมาณนั้นนะครับ แต่ดูแขนพระเอกสิ แนบชิดกับ โคตรมโหฬารอยากจะบอกให้ต้องไปหาดูนะครับ ฉากที่ทุกคนรอคอยนะครับ ซัดกันยับซัดกันนัวแบบถึงใจจริงๆ พอวันรุ่งเช้าเว้ยนางเอกก็มาทำงาน แต่วันเนี้ยเธอมาทำงานที่หน้าร้านทำให้ทุกคนตกใจไปว่าเฮ้ยปกติเธอจะขออยู่แค่หลังร้าน ซึ่งนะครับนางเอกมันรู้สึกดีไง มีคนคอยปกป้องนะครับ แล้วจากนั้นนะครับ พระเอกกับนางเอกของเราก็ได้ซัดกันยับซัดกันนัวเลย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะซัดกันที่ร้านนี่แหละนะครับ เปิดศึกสงครามดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงกันที่ร้านนะครับ ที่หลังร้านที่ห้องสโตร์ที่ห้องจัดของเนี่ยแบบไม่เกรงใจชาวบ้านเลย คนเดินผ่านไปมาก็ซัดกันร้องระงมนะครับ ซึ่งแบบต้องไปหาดูเลย ตามวาร์ปที่ให้ไปรับรองไม่ผิดหวังนะครับ แต่หนังเรื่องนี้ขอบอกอย่างหนึ่งนะตอนสุดท้ายจะเป็นหนังที่จบแบบไม่ happy ending เลย ต้องไปหาดูว่าเป็นเพราะอะไรอย่างไงนะครับ ยังไงก็อย่าลืมทุกท่านกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ